สวัสดีค่ะโอมชเบอร์ทุกคนวันนี้นะคะ Memo กับคนที่บ้านนะคะ พามาขึ้น พระบาทผาหนามนะคะ วัดพระบาทผาหนาม ซึ่งจะเป็นบันไดที่สูงมากนะคะ ทุกคนเพราะว่านี่ค่ะ วัดนะคะอยู่ที่บนผาสูงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขึ้นไปได้ ครึ่งทางแล้วนะคะ เหนื่อยมากค่ะ แต่ก็ มันก็ขึ้นง่ายนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ระหว่างที่ขึ้นนะคะจะมี ตรงกลางตรงกลางที่ ทางขึ้นบันไดนะคะ จะมี พระพุทธรูปนะคะ ยืนถือบัตรอยู่แบบนี้เป็นแถวนะคะ ทุกคนนี่ ทั้งสองฝั่งเลยนะนะคะ เดี๋ยวถ้าถึงข้างบนนะคะ จะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีค่ะ เขาแต่งหน้าให้พระพุทธรูปด้วยทุกคน ตกใจมากเลย ตรงนี้นะคะ เราก็ถึงแล้วค่ะทุกคน เข้ามาข้างในในวัดนะคะ วัดพระพุทธบาทผาหนาม นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันแลกเหรียญ แลกเหรียญหยอดทำบุญแน่นอน <gasps> วิทุกคนตอนนี้มาอีกแล้วค่ะ เจดีย์ พระอะไรนะพระพุทธรูปเหรอนี่ค่ะถือบาตรขึ้นไปทั้งบนนะคะทุกคนจะสวยมากจะเห็นวิวที่ ลำพูนด้วยค่ะ ทุกคน จะบอกว่าตอนนี้นะคะแบบเหงื่อออกร้อนมากค่ะนี่เราก็จะต้องขึ้นไปข้างบนอีกนะคะก็ ขึ้นไปดูวิวข้างบนนะคะวิวข้างบนสวยสวยมากๆค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูนะคะ <laughs> ทุกคนอันนี้นะคะเขาก็จะมาหยอดเหรียญนะคะนี่ค่ะเหรียญแต่ละอันนะคะจะมีความจะมีความหมายนะคะมีความรักคู่ครองโชคลาภ วาสนา <laughs> ทรงงานดีอะไรต่างๆนะคะนี่ คนก็จะมา โยนกันแบบนี้ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ ที่ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้นะคะกำลังจะเข้ามาที่ วิวแล้วค่ะทุกคนสวยมาก คนมาทำบุญเยอะมากค่ะ นี่นะคะวิว ที่วัด พระพุทธบาทผาหนามสวยมากค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ เมืองลี้นะคะ เมืองลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ วิวสวยมาก นี่ค่ะ สวยมาก ธรรมชาติมาก เสียงดังมาก ขึ้นไปข้างบนต่อนะคะทุกคน อันนี้วิวข้างบนทุกคน วิวสูงสุดนะคะ สวยมาก ธรรมชาติมาก ทากิเตอร์นะ วิวสวยมาก ฝั่งนี้ก็สวยมาก อันนี้คือเมืองลี้นะคะอำเภอลี้จังหวัดลำพูนสวยมากค่ะ ทุกคนอันนี้คือชื่อพระนอนตาหวานนะคะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน ใหญ่ประมาณนี้เลย ทุกคนค่ะในนี้ก็มีบ่อน้ำทิพย์เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูค่ะ ทุกคนอันนี้นะคะเราดู
เดี๋ยวจดแล้ว
นี่นะคะ
อุ้ย
เตือ
อ๋อถูแล้วนะ
เตือเนาะ อ๋อ นี่ไงทุกคน เบอร์เสีย
ที่ยามาเน็ตที่รอดรอได้สิย
ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> บ่อน้ำทิพย์นะคะ อันนี้ก็จะสูงเพราะว่า
อ๋ออที่ชูรถเทระบ่ต้องกูรถฮะ
จะอยู่ในบ่อน้ำนะคะ
เฮ้
ขึ้นมาแค่ตรงนี้
อ๋อเด้อลูก
นี่นะคะทุกคนเราก็ขึ้นไปที่วัดผาหนามเสร็จแล้วนะคะ ก็บรรยากาศสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ยังไงก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย